สวัสดีครับน้องๆ แล้วก็ลูกค้าทุกท่านที่ติดตาม YouTube Channel ขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ วันนี้มีสินค้ามาใหม่มานำเสนอกันเลยนะครับ เป็นสินค้าที่ลูกค้าหลายคน request มาเลยนะครับ ว่าอยากให้ร้านเรามาขายมาก ร้านเราก็จัดให้ครับ นั่นก็คือรถเก๋งบาร์บี้นั่นเอง กล่องใหญ่มาก กล่องใหญ่สุดๆเลยนะครับ นี่ ให้ชมกันก่อนนะครับ ว่ากล่องใหญ่จริงๆ สวยมากๆเลยนะครับ ภายในกล่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยรถเก๋งหนึ่งคันนะครับนี่ แล้วก็มีบาร์บี้ให้ด้วยหนึ่งตัวนะ เห็นไหม ข้อดีของรถเก๋งบาร์บี้นะครับ ก็คือสามารถนั่งได้สองคนนะครับ คนนี้กับคนนี้นี่นั่งได้สองคนแล้วก็ ล้อนี่มีล้อจริงๆเลยนะครับ คันใหญ่นะ สวยมากๆเลยนะครับ หายากมากๆเลยนะครับ รถเก๋งบาร์บี้ นี่เป็นบาร์บี้ที่เราแถมมาให้นะครับ นี่มีชุดสวยๆด้วย แล้วก็มีเข็มขัดนิรภัยให้ด้วยนะครับ นี่เป็นเข็มขัด ภายในรถนะครับ สำหรับราคาของรถเก๋งบาร์บี้นะครับ น้องๆสามารถสั่งจองได้ในราคาเพียง เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับสำหรับหนึ่งกล่องนะ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น น้องๆคนไหนที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถทักมาใน Facebook ร้านค้าของเราได้นะครับ พิมพ์ชื่อไปใน Facebook นะครับว่าขายบาร์บี้ราคาถูกมากนะครับ search ชื่อใน Facebook นี่ไปนะครับ แล้วก็จะเด้งหน้าจอนี้ขึ้นมานะครับ ก็ทำการเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักแชทมาได้เลยนะครับร้านของเรานะครับรับพร้อมโอนทุกรายการนะครับ รวมทั้งสินค้าตัวนี้ด้วยเพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับ รถเก๋งบาร์บี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะ เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ทักแชทร้านค้าเรามาได้เลยนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ พบกันใหม่วิดีโอหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ